ปรนิมิตวสวัตตีภูมิสวรรค์ชั้นที่หกเป็นที่อยู่ของเทพเจ้พาพวกหนึ่งซึ่งเสวยการมคุณอารมณ์ที่เทวดาอื่นรู้ความต้องการของตนแล้วเนรมิตให้ต้องการอะไรผู้อื่นเอามาให้ไม่ต้องสั่งเพราะมีบุญมาก เป็นสวงสวรรค์ที่อยู่อันแสนประเสริฐประกอบด้วยสุขสมบัติยิ่งกว่าสวรรค์ชั้นฟ้าทั้งหมดเป็นเทพนครที่กว้างใหญ่ไพศาลอยู่เหนือชั้นนิมมานรดีไปไกลแสนไกลการเป็นอยู่ของเหล่าวปวงเทพทั้งหลายผู้ที่มาอุบัติเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ก็ยังแบ่งออกเป็นสองฝ่ายคือหนึ่งฝ่ายเทพพยายดามีท้าปารนิมิตเทวราช เป็นพญาเจ้าฟ้าปกครองเหล่าเทพพย,ายดาทั้งหลายให้ได้รับความสุขสำราญชื่นบานบันเทิงตลอดอายุของเทพ 2. ฝ่ายมารมีท่านท้าปารนิมิตวัสวัตเตมาราทิราชมีเขตแดนกั้นระหว่างเทพพย,ายดาและมารแต่ละแดนต่างปกครองกันเองอย่างมีความสุขพวกมารอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นนี้เอง คือเทวปุตตมานมานเหล่านี้มีจำนวนทั้งหมดถึงห้าประเภทด้วยกันคือหนึ่งกิเลสมานมานคือกิเลสสองขันธมานมานคือขันธ์ห้าสามอภิสังขารมานมานคือบุญบาปสี่เทวปุตตมานมานคือเทวบุตรห้ามัดจุมานมานคือความตาย ารณิมิตวสวัตเตมาราธิราชพญาสวัตเตมาราธิราชเป็นประธานในภาคหมู่มารเป็นพระโพธิสัตว์ได้ทรงก่อสร้างบารมีเรียกว่าปารมัตถบารมีควรที่จะยังพุทธสมบัติให้สำเร็จก็คือพระบารมีที่สร้างมาแต่ครั้งอดีตการสมัยที่พระพุทธกัปททสปะทศพลมารบรมกุตมาจารย พระยามาราธิราชผู้นี้เกิดเป็นมนุษย์มีนามว่าโพธิอมมาตอัครเสนาบดีของพระเจ้ากิงกิศมหาราชกาลวันหนึ่งพระเจ้ากิงกิศมหาราชผู้มีพระทัยเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนาทรงทราบว่าสมเด็จพระกัสะสัพัญยูเจ้าทรงเข้านิโรธสมาบัติสวยมิมุติสุขอยู่ คำรบเจ็ดวันหน้าภายใต้ต้นสายใหญ่ใกล้จะออกจากนิโรธอยู่แล้วทรงให้ประกาศแก่ชาวเมืองทั้งปวงว่าถ้าบุคคลใดลอบไปถวายทานแก่สมเด็จพระพุทธเจ้าก่อนเราไซา้เราจะสั่งให้ลงอาญาแก่ผู้นั้นท่านโพธิอมาร์ตยังมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะถวายทานแด,ด่สมเด็จพระผู้มีพระภาค มิได้อะไรในชีวิตพอรุ่งเช้าก็ถือเครื่องทยทานของตนกับภรรยารวมเป็นสองห่อตรงไปยังวิหารซึ่งเป็นการฝ่าฝืนพระราชกิจสดริกาที่สรงห้ามไว้พวกทหารจึงจับท่านเสนาบดีมัดมือไพล่หลังนำไปถวายพระราชาเพื่อให้ทรงพิจารณาโทษพระราชาทรงพิโรธเป็นอันมาก รับสั่งให้นำตัวไปตัดศีรษะประหารชีวิตเสียทันทีสมเด็จพระสัพพัญญูกัสปะพุทธเจ้าทรงมีพระมหากรุณาแก่โพธิเสนาบดีจึงเนรมิตพระพุทธนิมิตให้สถิตยอยู่แทนพระองค์ในพระวิหารส่วนพระองค์เสด็จปฏิหารไปประดิษฐานณสถานที่เขาประหารท่านเสนาบดี ซึ่งไม่มีผู้ใดเห็นพระองค์เลยจะเห็นได้แต่เฉพาะท่านเสนาบดีผู้เดียวเท่านั้นแล้วมีพระพุทธดีกาว่าดุกระโพธิเสนาบดีท่านจงมีศรัทธาอย่าได้อะไรในชีวิตอันเครื่องทยทานของท่านมีประการใดท่านจงกระทำจิตให้เลื่อมใสแน่วแน่มั่นคงในอนาคตเถิด โพธิเสนาบดีได้สดับพระพุทธดิกาแล้วก็บังเกิดความเลื่อมใสสุดหัวใจจึงนำหอพัตหารทั้งของตนและของภรรยาอัญชลีน้อมก้าวถวายแด่อ,องค์พระกสปะสัพพัญญูเจ้าโดยความคารวะเคารพรักสักการบูชาเธอทูลเลื่อมใสศรัทธาอย่างสุดซึ้งแล้วจึงตั้งปณิธานว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นที่พึ่งแกะสะ่สรรพสัตว์ทั้งปวงชีวิตของข้าประบาทก็ได้สละแล้วในครั้งนี้ด้วยเดชผลทานนี้จงเป็นปัใจจัยให้ข้าประบาทได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกับพระองค์ในอนาคตการโน้นเถิด สมเด็จพระกัสปะพุทธเจ้าทรงมีพระมหากรุณายกพระหัตขึ้นรูปศรีรษะท่านเสนาบดีแล้วทรงพยากรณ์ว่าท่านปรารถนาสิ่งใดความปรารถนาของท่านจงพลันสำเร็จเถิดดูกระโพธิเสนาบดีท่านจงตั้งมั่นไว้ในใจด้วยดีเถิดในอนาคตเบื้องหน้าโน,น้นท่านจจกได้อุบัติเกิดเป็นพระพุทธเจ้า พระประมาพิเศษสัมโพธิยาณผู้ทรงยินดีประทานความสุขอันยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่งการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏสงสารนานนักหนามาในชาตินี้บังเกิดเป็นเจ้าแห่งหมู่มาในชั้นปรนิมิตวัสวัตตีด้วยอำนาจบุญนำกรรมแต่งเพราะยังตกอยู่ในห่วงแห่งกิเลสตันหา เหตุยังมีจิตเป็นปุตุชนซึ่งมีความเห็นวิปริตมีจิตคิดแข่งดีใครจะทดลองบารมีพระบรมศาสดาสมณโคดมของเราเฝ้าตามประจันด้วยประการต่างๆแต่มิได้ล่วงเกินทำบาปหนักประการใดสุดท้ายภายหลังเกิดความสำนึกผิดมีความเศร้าเสียใจอย่างหนัก ถึงกับออกปากเอ่ยความปรารถนาพุทธภูมิซ้ำอีกครั้งดังปรากฏต่อมาว่าเมื่อพระพุทธศา,ศาสนาลุกการล่วงได้200ปีเศษพระเจ้าธรรมมาโสกราชบร,รมกรรษัตริย์ในชมพูทวีปผู้ทรงทศพิษร,ราชธรรมทรงมีพระราชศรัทธทาอย่างแรงกล้าอุตสาหะสร้างพระสถูปเจดีย์8 4 0 0 0พ พระองค์ทรงปรารถนากระทําการฉลองเป็นการใหญ่โตมโหรารสิ้นการที่ทรงประมาณไว้เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันจึงอารัธนาพระพิสุสง์ทั้งหลายให้ช่วยกระทําปฏิเสธนะกรรมคือการป้องกันอันตรายอันเกิดจากพยามานนั้น พระกีสนาคะอุปคุตพระพิสุทั้งหลายในสังฆมณฑลแม้บางองค์จักทรงฤทธิ์อยู่แต่ก็รู้ตนว่าสู้พยามารมิได้จึงไปเกณฑ์เอาพระกีสนาค้อุปคุตเถระซึ่งมีพระพุทธพยากรตรัสไว้ว่าสืบไปภายหน้าจะมีพิกษุรูปหนึ่งนามว่าอุปคุตเถระจะปราพยามาร แล้วกล่าวปฏิญญาณปรารถนาพุทธภูมิพระอุปคุตเถระจ,จ้าท่านเป็นผู้มีปกติสันโดษลำพังองค์เดียวชอบเที่ยวทำลายอุทกขันกองน้ำอันใหญ่กว้างลงในมหาสมุทรแล้วเนรมิตรปราสาทล้วนด้วยแก้วเจ็ดประการประดิษฐานในท้องมหาสาครสมุทรนั่งเหนือรัตนบัลลังก์อันตั้งอยู่ นับภายใต้ถ้ำกลางสัตวร,รัตนปราศาสตรเว้นจากพัตทหารมิได้ฉันสิ้นกาลนานจนมีร่างกาย่ายพร้อมจึงได้นามว่ากีสนาคะอุปคุตเถระดูกระอาวุโสอุปคุตตัวท่านนี้มิได้อยู่สามคีอุโบสถด,ด้วยสงเลยมาอยู่หาความสบายแต่ผู้เดียวมิได้เฉลียวใจว่า พระบรมศาสดาทรงตำหนิเพราะมีได้เคารพในสงฆ์ปวนที่สงฆ์จะลงทธนกรรมแก่ท่านให้ท่านจงเป็นภาระธุระป้องกันพยามานอย่าให้มากระทำอันตรายในกองกุศลแห่งบรมกษัตริย์ได้ท่านน้อมรับคำมั่นขณะนั้นพยาวสวรตีมานผู้มีจิตริษยา ทราบว่าพระเจ้าธรรมาสโสกราจะทำการบูชาใหญ่จึงรีบบรนดาลด้วยฤทธิ์อำนาจให้เกิดพายุใหญ่พัดมาปรารถนาจะดับเสียซึ่งประทีปบูชาครานั้นพระอุปคุตผู้ต้องโทษจึงออกจากโอดอธิษฐานด้วยอิทธิฤทธิ์บรนดาลให้พายุใหญ่แห่งพยามารอันตระธานหายไป เมื่อพยามารบรรดาลซึ่งฤทธิ์สิ่งใดให้ปรากฏมาพระมหาเถระเจ้าก็ทำลายล้างเสียสิ้นจอมานมีจิตพิโรธมากมายสิ่งเนรมิตกายเป็นโคใหญ่แสนจะไปชมประทีปโรงพิธีให้ทำลายพระเถระก็เนรมิตกายเป็นมหาพยักษ์เสือใหญ่แล่นไปจะขบกัดซึ่งโคถึก โคนั้นก็ร้องลั่นตกใจกลัวเห็นทั่วกันสิ้นทั้งภูมินบรมกษัตริย์และพระภิกษุสงฆ์กับทั้งมหาชนในสมาคมนั้นเมื่อสัตว์ทั้งสองยุทธนาการแก่กันและโคนั้นก็ล้มลงถึงซึ่งปรชาชัยกลับกลายเป็นนาคราชมีศรีรษะนับได้เจ็ดเสียนเข้าคาบเอากายพยักใหญ่ พยักใหญ่ก็กลับกลายเป็นพญาสุบรรณราชตัวอาจหารคาบเอาศรีรษะพญานาคลากไปให้ถึงซึ่งปราชัยมานใหญ่ก็ละเสียซึ่งเพศนาคแปรภาคเป็นยักษ์ดุร้ายในตาพองถือกระบองทองแดงใหญ่เท่าลำตาลกวัดแกงเข้าประหาร พยากรุษมหาเทระจึงรีบรุษแปลงกายเป็นยักษ์ใหญ่ขึ้นไปกว่านั้นอีกสองเท่าเข้าทุบตีประหารซึ่งเสียนแห่งมารด้วยกระบองทั้งสองหัดเป็นอัศจรรย์พยามารสิน้นฤทธิ์จึงแสดงองค์ให้ปรากฏยืนอยู่ตรงนั้นองค์อรหันต์ก็กลับกลายเป็นพระมหาเถระตามเดิมแล้วเนรมิตอสุภาสุนักเน่า กอบด้วยสุขันธชาติเหม็นฟุ้งขจรเต็มไปได้วยหมูนอนอันยั้วเยี้ยมากมายเหลือคนาดูน่าเกลียดยิ่งนักเอาข้าวผูกพันคอพยามานมิช้าแล้วกล่าวประกาศว่าผู้ใดใครผู้หนึ่งถึงแม้มาดว่าเป็นเทวดาอินพรมจงอย่าได้ปลดเปลื้องแก้ออกได้ แล้วก็ขับสายไล่ส่งให้พญามารไปให้พ้นอย่ามารบกวนพญามารวัสวัตตีมาราธิราชมีซากอสุภาสสุนักพันธนาการกับคอจะปลดเปลื้องตนบ่ไ,ได้จะแก้ไขก็สิ้นความคิดมีจิตละอายอัพยศแก่เทพยาดาและมนุษย์ทั้งปวงจึงหอะไปสู่วิมานเท้ามหาราชทั้งสี่ มีวาจากล่าววิงวอนให้ช่วยเท้าเธอตั้งหลายก็อัญชลีกรด้วยคารวะกล่าวว่าข้าแต่พระยารามาธิราชข้าพระบาทช่วยไม่ได้จึงเหาะไปหาท้าสหัสสนายยามาเทวราชสันตุสิทธิ์เทวราช นิมิตตะเทวราชและท้าสหบดีพรหมผู้เป็นใหญ่ท่านเหล่านั้นก็ได้แต่กล่าวว่าพระพิสุองค์นั้นเธอเป็นพระอรหันต์ทรงไว้ซึ่งชลพิญญาสัมมาสัมพุทธสาวกกอบด้วยม่เหสักดานุภาพมากเราทั้งหลายมิอาจแก้ซึ่งพัฒน,นาการแห่งท่านได้ถ้าไกรท่านจงกลับไปหาพระพิสุองค์นั้นเถิด แล้วกล่าววิงวอนด้วยสุนทรมัทุรสวาจาเธอมีจิตกรุณาจะปลดเปลื้องซากอสุภาษนี้ด้วยหัตของท่านเองเราเกรงกลัวอนุภาพแห่งเธอใครเลยจะแก้ออกได้เมื่อพยามารสิ้นที่พึ่งจึงกลับสู่สำนักพระเถระเจ้าวิงวอนให้ช่วยปลดซึ่งอสุจิพันธนาพระมหาเถระกลับสั่งบังคับซ้ำ ให้ไปยังภูเขาบันพฤซึ่งอยู่ในที่ใกล้แล้วเปลื้องเอากายพันธนะประคตเอวของท่านผูกคอพยามารเข้าอีกแล้วเนรมิตรประคตเอวนั้นให้ยาวเหนียวแน่นรวบรัดมัดไว้กับภูเขาให้มั่นคงแล้วสำทับซ้ำลงไปว่า ท่านจงอยู่ที่นี่จนกว่าสมเด็จพระบรมราธิบดีธรรมาโสกราชจะทำการฉลองพระสถูปเจดีท์ทวนเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันอันเป็นงานใหญ่สำเร็จตราบใดท่านจงอยู่ที่นี่ตราบนั้นกล่าวแล้วก็ดำเนินไปไม่เหลียวหลังไปยับยั้งสำราญอิอริยาบถอยู่โดยควรแก่ผาสุกกวิหาร มารำพันพอครบเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีจนพระเจ้าสีธรรมาส,สกราชทรงกระทำการฉลองมหาสถูปอันโอราน,นั้นสำเร็จแล้วพระอุปคุตเถรัเจ้าจึงเข้าไปสู่ที่ใกล้พยามารแต่แอบกำบังอยู่จอม,มานหัวนึกถึงพระสัพพัญยูบรมครูาศาสดาเอกของโลกรำพันว่าการเมื่อพระพุทธองค์ ทรงสถิตเหนือลัตนบัรลังภายใต้ต้นพฤึกษามหาโพธิ์ข้าพระบาทวางโตด้วยน้ำใจริษยาคว้างไปซึ่งจักราวุธอันคมกล้าสามารถตัดวชิระบรรพตอันแข็งให้ขาดดุดตัดเวลุชาติหน่อไม้ไผ่แต่ทรงอาศัยพระบารมียานจากนั้นก็กลายเป็นกุศมเพดานปวงดอกไม้บูชานานาวุธ ที่พวงบริวารของข้าพระบาทคว้างไปก็กลับกลายเป็นพวงบุพชาติตกลงมายัางพื้นพระสุธาข้าพระบาทผู้ชื่อว่ามาราธิราชก็ถึงซึ่งความพ่ายแพ้แก่พระองค์ผู้ทรงมีพระมหาการุณาเป็นที่พึ่งพำนักแก่ล่าสัพพสัต์เป็นนิดเนรันดรขอสมเด็จพระชินสีพระองค์นั้น จงมาเป็นที่พึ่งที่พำนักแห่งข้าในการบัดนี้แต่ปางก่อนข้าผู้ชื่อว่าวัสวัตตีกระทำอันตรายแก่พระชินสีเป็นอันมากพระผู้มีพระภาคทรงกระทำโทษตอบแก่ข้ามากว่าสิ่งใดน้อยหนึ่งมิมีเลยการบับิดนี้สาวกแห่งพระองค์กไกลเลยช่างไม่มีความการุณา กระทำโทษแกอาตมาให้สวยทุกสาหัสเห็นปานนี้พยาวัศวัตียิ่งคิดรำพันก็ยิ่งโศกเอาบาทาเตะถีบบรรพตภูเขาเสียงดังสนัน่นแล้วจึงออกอุทานกถาว่า พี่อัตมามีกุศลสมพานได้สั่งสมไว้เบื้องว่าพระสัพพัญญูเจ้าจะมีอนาคตการแล้วไซขอจงอัตมาได้เป็นพระสัพพัญญูเถิดจะได้เกิดมีความกรุณาเป็นที่พึ่งแกล่ลาวสัพพสัตผู้ยังหลงไหลย,ยินดีในกองขันห้าพระมหาเถระก็แสดงกายอินทรีย์ให้ปรากฏแล้วมาโดยด่วน เข้าแก้พยามารด้วยฉับปลันส่วนโอดนั้นก็ขอขมาโทษไปพรางว่าดูกระรามาทิราชท่านจงอดโทษแก่อาตมาอันว่าประโยชน์แห่งท่านคือการปรารถนาพุทธภูมิอาตมาก็ให้บังเกิดขึ้นแล้วบัตรนี้ท่านถือเอาปฏิญญาณซึ่งภาวะจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตตั้งแต่บัตรนี้ ตัวท่านเป็นปูชนียบุคคลบรมพงโพธิสัตว์ควรที่โลกทั้งหลายจะทำนมัสการบูชาการกระทําโทษแก่ท่านครั้งนี้เพื่อให้ท่านมีจิตยินดีปรารถนาพุทธภูมิบาร,รมียานบัดนี้ตัวท่านก็เที่ยงที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญูก็คงได้สงเคราะห์แก่อาตมาจงเนรมิตพระรูปกายแห่งพระบรมศาสดาจารย์ กับอัครสา,าวกทั้งหลายให้เราได้ชมด้วยฤทธิ์แห่งท่านด้วยเถิดพระอุปคุตเถระเจ้าจึงประกาศแก่คารวาสและภิกษุทั้งหลายรวมทั้งพระเจ้าธรรมมาสกราชบร,รมกษัตริย์ให้มาสันนิบาตประชุมกันทั้งหมดมากมายนักหนาบัดนั้นพญามาลก็เนรมิตกายเป็นองค์พระสัพพัญญู ประดับด้วยมหาปริศลักษณะและอนุพยัญชนะวิจิตโสพิษโอภาสด้วยประพาจับพิทภันนรังสีมีพระอัครสา,าวกอยู่เบื้องซ้ายขวาแวดล้อมด้วยมหาสาวกทั้งหลายเป็นบริวารเสด็จพระพุทธลีลาเยื้องย่างออกมาจากป่าและดูงามสุดซึ้งจากพนานาพระมหาอุปคุตกับพุทธบริษัท แต่พอได้ทัศนาก็เกิดโลมาชาติชูชันด้วยประสาทศรัทธาลืมปฏิญญาวาจาพยามานอันว่าอย่าได้ไว่าเพราะจะเป็นบาปแก่พยามานก็พร้อมกันถวายนมัสการด้วยเบญจางคปะดิษสษฐ์ักรารบูชาทั้งสิน้ขนขณะนั้นพยานก็ทำพระรูปเนลมิตรนั้นให้หายไป กลับกลายเป็นพระยารามาธิราชสถิตอยู่ในที่ประชุมมีพระมหากษัตริย์เป็นประธานแล้วขานแก่พระมหาเถระาผู้ทรงธรรมวินัยว่าเหตุชไหนพระผู้เป็นเจ้าผู้รักศีลยิ่งชีวิตจึงผิดสัญญามากราบไหว้วันทาตัวข้าพเจ้าให้เป็นบาปเล่าพระคุณเจ้าอุปคุตจึงตอบว่าอาตมามิได้ไหว้ท่าน แต่ได้กระทําอภิวันธนาการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรมครูกับหมู่สาวกทั้งปวงต่างหากบาปจะได้ตกอยู่แก่ท่านนั้นหาไม่ได้พยามารท่านจงกลับไปทิพสถานแห่งตนเถิดจำเดิมแต่นั้นมาจนทุกวันนี้พญาวัสวัตตีรามาทิราชก็มีจิตอ่อนน้อมยินดีเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ในการอนาคตเบื้องหน้าอีกนานแสนนานพญามารซึ่งสถิตอยู่เป็นสุกอยู่ณสวงสวรรค์ชั้นปรนิมิตวสวัตตีขณะนี้จักได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระพุทธธรรมสามีเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวในกัปนั้นอายุยืนนานได้16,00 0ปีทิพย์ นับได้921โกด6ล้านปีแห่งมนุษย์โลกวันหนึ่งคืนหนึ่งของสวรรค์ในชั้นนี้เท่ากับ16,000ปีของมนุษย์บุพก,กรรมครั้งเป็นมนุษย์เขามีจิตบริสุทธิ์มีศรัทธาเลื่อมใสในการบริจาคทานด้วยความนอบน้อมเพราะคิดว่าจะเกิดความปลื้มใจและสมนัะจึงให้ทานและรักษาศีล ยิ่งด้วยคุณธรรมมีพรมิหารธรรมเมตตาการุณามุทิตาอุเบกขาประจำใจครั้นถึงชีพิตักสายกุศลกรรมชักนำให้มาอุบัติเกิดในสวรรค์แดนเนิรัทุกชั้นสูงสุดนี้เสวยเทวสมบัติอยู่กาลนานและได้เสวยรสแห่งความสุขสำราญตามจิตตนัปปรารถนา